เกมสมตรีโกณ เป็นเกมที่ต้องจับคู่การ์ดค่ามุม และค่าอัตราส่วนตรีโกณให้ถูกต้อง ผู้เล่นคนใดที่สามารถจับคู่ได้สามคู่ก่อน จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งการ์ดมีจำนวนทั้งหมด หกสิบ ใบ แบ่งเป็นการ์ดค่ามุม สามสิบ ใบ และการ์ดค่าอัตราส่วนตรีโกณ สามสิบ ใบ โดยการจับคู่ค่ามุมและค่าอัตราส่วนตรีโกณมีดังนี้ ค่ามุมไซน์ ไซน์ศูนย์องศาเท่ากับ ศูนย์ ไซน์สามสิบองศาเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ไซน์สี่สิบห้าองศาเท่ากับ รูทสองส่วนสอง ไซน์หกสิบองศาเท่ากับ รูทสามส่วนสอง ไซน์เก้าสิบองศาเท่ากับ หนึ่ง คอสศูนย์องศาเท่ากับ หนึ่ง คอสสามสิบองศาเท่ากับ รูทสามส่วนสอง คอสสี่สิบห้าองศาเท่ากับ รูทสองส่วนสอง คอสหกสิบองศาเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คอสเก้าสิบองศาเท่ากับ ศูนย์ แทนศูนย์องศาเท่ากับ ศูนย์ แทนสามสิบองศาเท่ากับ หนึ่งส่วนรูทสาม แทนสี่สิบห้าองศาเท่ากับ หนึ่ง แทนหกสิบองศาเท่ากับ รูทสาม แทนเก้าสิบองศา ได้เท่ากับหาค่าไม่ได้ วิธีเล่น สามารถเล่นได้ สองถึงสี่ คน โดยในตัวอย่างจะยกตัวอย่างการเล่นของสี่คน เล่นโดยการวนซ้าย ขั้นแรกสับไพ่ให้ละเอียด และแจกคนละห้าใบ เมื่อแจกเสร็จแล้ว ให้นำการ์ดที่เหลือคว่ำและวางไว้ที่กองกลาง เมื่อได้รับการ์ดครบแล้ว ให้ดูว่าการ์ดในมือใบไหนที่สามารถจับคู่กันได้ เริ่มเล่นโดยการให้ผู้เล่นคนแรกหยิบการ์ดมาหนึ่งใบจากกองกลาง แล้วนำมาจับคู่กับการ์ดในมือ และเลือกทิ้งหนึ่งใบที่ไม่มีคู่หรือไม่ต้องการไว้ทางด้านซ้ายมือของตนเอง ผู้เล่นคนถัดไป สามารถเลือกหยิบได้จากผู้เล่นที่ทิ้งได้ หรือหยิบจากกองกลางก็ได้ การหยิบการ์ดที่ถูกทิ้ง หยิบได้จากขวามือของตนเองเท่านั้น และไม่สามารถหยิบการ์ดที่ตนเองทิ้งได้ เช่น บี สามารถหยิบการ์ดจากที่ เอ ทิ้งได้ แต่ไม่สามารถหยิบการ์ดที่ถูกทิ้งโดย ซี และ ดี ได้ และไม่สามารถหยิบการ์ดข้ามรอบได้ หยิบได้เพียงการ์ดที่ถูกทิ้งรอบล่าสุด เช่น รอบที่หนึ่ง ผู้เล่นด้านขวาของตนเอง ทิ้งหนึ่ง รอบที่สอง ทิ้งศูนย์ รอบที่สาม ทิ้งหนึ่งส่วนสอง สามารถหยิบหนึ่งส่วนสองได้ วิธีการชนะ ผู้เล่นต้องมีการ์ดในมือให้ครบสามคู่ ชนะโดยสองกรณี เมื่อผู้เล่นมีคู่อยู่ในมือแล้วสองคู่ แล้วพูดคำว่า คอย พร้อมหงายการ์ดให้ผู้เล่นอื่นดู กรณีที่หนึ่ง ชนะโดยตนเอง ถ้าหากผู้เล่นคอย แล้วหยิบการ์ดจากกองกลางปรากฏว่าการ์ดที่หยิบมาเป็นการ์ดที่ผู้เล่นต้องการพอดี ทำให้ชนะได้ทันที แต่ไม่สามารถนำการ์ดที่ถูกทิ้งมาจับคู่เพื่อจบเกมได้ กรณีที่สอง ชนะจากผู้อื่น เมื่อผู้เล่นพูดว่าคอย ผู้เล่นอื่นเมื่อหยิบการ์ดจากกองกลาง ต้องเปิดการ์ดให้ผู้เล่นที่พูดว่าคอย ได้เห็น ถ้าหากการ์ดใบนั้นเป็นการ์ดที่ผู้พูดว่าคอยรออยู่ ผู้ที่พูดว่าคอยจะชนะทันที กรณีที่สาม เมื่อคอยพร้อมกันสองคน และต้องการการ์ดใบเดียวกัน ตัวอย่างจากผู้เล่น เอ บี ซี และ ดี หาก เอ และ บี คอย ซี เมื่อหยิบได้การ์ดที่ทั้งสองผู้เล่นต้องการ กรณีนี้ บี จะเป็นผู้ชนะ เพราะอยู่ใกล้ ซี แต่ถ้าหาก ดี หยิบได้การ์ดที่ทั้งสองผู้เล่นต้องการ กรณีนี้ เอ จะเป็นผู้ชนะ เพราะอยู่ใกล้ ดี หาก เอ และ ซี คอย เมื่อ บี หยิบได้การ์ดที่ทั้งสองผู้เล่นต้องการ กรณีนี้ ซี จะเป็นผู้ชนะ เพราะเล่นโดยการวนซ้าย แต่ถ้าหาก ดี เป็นผู้ที่หยิบการ์ดที่ทั้งสองผู้เล่นต้องการ กรณีนี้ เอ จะเป็นผู้ชนะ เพราะเล่นโดยการวนซ้ายเช่นกัน